เพราะโลกในยุคปัจจุบันทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นโลกที่เราต้องสามารถปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างสร้างสรรค์ สวัสดีครับ ที่ BMW Financial Services เราเข้าใจและอยากช่วยให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของ BMW คันใหม่ด้วยความมั่นใจครับ เพราะ Freedom Choice คือโปรแกรมทางการเงินที่ให้อำนาจการตัดสินใจคุณลูกค้าที่อิสระมากกว่าโปรแกรมการเงินไหนๆครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะ พอดีเมื่อวันก่อนได้เข้ามาทดลองขับตัว BMW Series ห้า แล้วก็รู้สึกถูกใจมากๆเลยค่ะ และในอนาคตถ้าอยากเปลี่ยนรถคันใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม คันที่ผ่อนอยู่นี้จะทำยังไงอะคะ
BMW Freedom Choice เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อช่วยให้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลห่วงหน้าพะวงหลังเลยครับ เพราะมีถึง สี่ ออปชันให้คุณลูกค้าเลือกในอนาคตครับ เมื่อสิ้นสุดสัญญา Renew เมื่อถึงเวลาขยับขยาย ต้องการเปลี่ยนเป็น BMW คันใหม่ก็สามารถทำได้ Retain ถ้าชอบรถคันเดิมอยู่แล้ว ชำระเงินงวดสุดท้ายเพื่อเป็นเจ้าของในทันทีแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก Refinance เก็บรถคันเดิมไว้ใช้ต่อ ด้วยการขยายระยะเวลาการผ่อน Return เลือกคืนรถเพื่อเซฟเงินก้อนสุดท้ายสำหรับอิสระทางการเงินที่มากขึ้น ความพิเศษก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตัว จี เอฟ วี หรือการการันตีมูลค่าในอนาคต เอกสิทธิ์ที่มีเฉพาะ BMW Freedom Choice ทุกคัน เพื่อให้ง่ายกับการตัดสินใจ ลูกค้าเองก็สามารถใช้ตัว จี เอฟ วี นี่แหละครับ เป็นตัวเปรียบเทียบกับราคาตลาดณช่วงเวลานั้นๆ ในการเลือกที่จะขายต่อหรือคืนรถให้กับเรา
ที่เหลือก็เหมือนการผ่อนแบบปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกจำนวนเงินดาวน์ ระยะเวลาการผ่อน และค่างวดต่อเดือนที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยครับ
Freedom Choice สมชื่อจริงๆค่ะ